และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านพร้อมอยู่ทำเลพระราม ห้า ค่ะ ที่มาพร้อมกับความเป็นส่วนตัวและพื้นที่ใช้สอยใหญ่แบบจัดเต็ม ต้องที่นี่เลยค่ะ เศรษฐสิริพระราม ห้า ค่ะ บ้านหลังนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการเศรษฐสิริพระราม ห้า feel คลาสสิกเรียบหรูและ private มาก ๆ ค่ะ แปลงนี้เป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะคะ ที่ดิน เก้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตร คือกว้างมาก ๆ อยู่สบายทั้งครอบครัว
และหน้าบ้านมีพื้นที่จอดรถกว้างมากค่ะ รองรับสามคัน และที่สำคัญมาพร้อมกับ อี วี Charger ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สมัยนี้เข้ามาจะพบกับพื้นที่ Living แบบกว้างเต็มตา โปร่งเพดานสูง รับแสงธรรมชาติ แบบอยู่แล้วสบายตาสบายใจเลยค่ะ ถัดมาคือโซน dining ที่เชื่อมต่อกับ pantry ครัวด้านหน้า ใครที่ชอบทำอาหารหรือมีงานสังสรรค์ครอบครัว โซนนี้คือ perfect เลยค่ะ ด้านหลังมีครัวไทยแยกเต็มรูปแบบ และชั้นล่างนะคะ มีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัว สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ห้องทำงาน หรือห้องเด็กก็ได้ค่ะ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ มีลานซักล้างในร่มกว้างใช้งานได้จริง ตากผ้ารีดผ้าในโซนครบจบที่เดียวเลยค่ะ ขึ้นมาที่บริเวณชั้น สอง นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำในตัวค่ะ มาพร้อมกับมุมพักผ่อนส่วนตัวบริเวณด้านบนอีกด้วยค่ะ และนี่คือห้อง Master Bedroom ค่ะ กว้างมากๆ มีโซนพักผ่อน Walk-in Closet และห้องน้ำจัดวางไว้เป็นอย่างดีค่ะ บรรยากาศรอบบ้านเงียบสงบเหมาะกับครอบครัวที่อยากได้พื้นที่ชีวิตที่อบอุ่นและปลอดภัยค่ะ
และใครนะคะที่ชอบบ้านหลังนี้เหมือนกันติดต่อเข้ามาที่ Plus Property ได้เลยนะคะ